ไอ้พวกคุณทางอะไรกันนะ ฮะ ขายา ไม่ดีต่อสุขภาพนะขายา ไหนพุง
ที่จะมาเป็นแบบนั้นเนาะพอพอเนาะ
มือก็เลยมันก็เริ่มออกแล้ว
มาพอพอ
ไม่ได้กินสามมื้อหรอ
ตอนนั้นไม่ใช่แพ้
เออใช่ตอนนี้นี่ไม่มีหน่อย
นี่
头ก
ไหนครับเบื่อเบื่อ
เราช้อนนะช่วยช่
ป้า หล่อเกินนะ
ก็ทเชื่อพอสักกู
บนทางเดินที่มีแสนลึงลัน ฮะ
มือเมื่อจะมา
เมื่อไหร่จะขู่กันนะ เนี่ยช่างผ้ารออยู่เนี่ย
อ๋ออาจารย์กูไปไหนวะ
อาจารย์กู
อาจารย์ใส่เสื้ออยู่มั้ง
เสื้อผ้าอยู่อ่ะอาจารย์บอก
แต่ละคนในมือมีแต่มือถือเฮียมีแต่กูเฮียมีแต่ความว่างเปล่า
เขาไม่มีของมาเปล่า
ดูดิเฮียในมือพวกมึง
ไหนไม่มีเลย
ดูดิ ดูดิ
เมื่อคืนไม่กินไง
ไม่ได้
เนี่ยกินเบียร์สองแก้วฉี่
อืมมาเต้นโชว์ดิ โชว์กังฟูสิ
มาเอาเพื่อไง มึงดงเอาถุงใส่แต่ดิดูดิว่ากระเด้งไหมไอ้ก็ไม่กระเด้งเฮียกระดาษวันน้ำเบาๆอย่างกระเด้ง ชี้ไปที่น้ำปกหัว
ใครโดนชน
โน้ไง
โดนใครชน
โดนรถชนไอ้
โอ้ยเชี่ยนี่
เหี้ยไอ้หาสองคนนั้นก็ขับไม่ดูหาเหวอะไร
กูเคี่ยวมันจะจ่อแหละมาบอๆยังมันชน
ขนาดเบาๆเลย ไปอย่างนี้เลยล่ะดูเชียว
ค่าเสียหายเท่าไหร่
ที่ถนน
ก็เสียเท่าไหร่เฮียอะไรกระทะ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 เลยไอ้เฮีย
เขียแม่ง
นี่ไงพวกคุย พวกมึงอ่ะ นอ
และก็
กลับมาไปละ
แม่มึงสักขนาดนั้น
ที่งานเหรอ
ปิดงานแล้วพวกกูจะออกไปแล้วไงรถก็เริ่มทยอยออกแล้วไง
ยืนอยู่ยืนจะซื้อของอ่ะตอนนั้นยืนอยู่ไอ้เหี้ย กระแทกมาอย่างนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะดูไงก็อีไม่รู้อ่ะดูไงอย่างเงี้ย
มาจากข้างล่างเหรอ
เออ
ก็ตุกก็ตุ
อ่ะดูไงอย่างเงี้ยกระเด็นหลาเลยฉันเนี่ยหอแล้ว และอีไม่รู้เลย เลยเลยเลย
เกาหลีมอก้นไหนฮะเกาหลี ใครจะเป็นคนขัว
นี่
ฮะ
ว่ากำลังใส่เสื้ออยู่
นี่มึงเอากะละมังมาทางอะไร
เอามาใส่ลองไง
บอกมาไง
เลอ
เชี่ย
คุณนี่ฟังครับคุณนี่แหละ
แค่บัว
นี่พี่เด็กผู้ช่วยมันเนาะ เดี๋ยวไปดูที่เลยเดี๋ยวพี่จัดการให้น้อง
ชอบแท้อะไร
ลูกพี่ใหญ่มาแล้วลูกพี่ใหญ่มาแล้ว
ข้าเยอะไหม
ลูกพี่ใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยข้าทั้งหมดทีเดียวน้อยก็ไปแล้ว
อย่าพ่อมาไง
นั่นแหละ
กะละมัง
อย่า
แค่นี้ก็พอแล้วไม่พอก็หยุด
เออเดี๋ยวจะเออเดี๋ยวมันต้องมี
ไม่พอกินกันรีบไปหาดูด้านล่าง
บ้านแสนอยู่ไงเลย
มันน่าจะ
แต่ต้องดูว่าใครที่เป็นในนี่เนาะ
ใครเป็นเจ้าใคร
ใครที่อายุมาโอเนาะรู้ไงไม่ใช่ว่ามันไม่ได้กินที่นั่นหรอก
เดี๋ยวไปตามกินเอาไม่เป็นไรเหี้ยเนื้อวัวไปกินจีสัตว์ล่อนมาจีสัตว์อะไรเล่
เยอะแยะทำไมไม่กินวะไอ้เหี้ย
ต้องขนต้องขนอะไรเงี้ยอะไรเล่
ปกติก็มีเยอะแยะตัวเล็กๆนะก็เป็นนอสสาคืนนี้
มีเยอะอะเยอะ
ใจเย็นๆแม่ต้องเตรียมเอามันพร้อมกันเนาะมึงจะรีบทำไมวะ
กำลังจะแทง
จะรีบกินเหรอรีบบอก
เดี๋ยวก็ได้กิน
ไม่ได้กินเพื่อมานานแล้ว
โอ้จ่าแล้ว
ปฏิบัติก็จิบนะบาลายอ๋อ
ญี่ปุ่นนะ
เออเดินไป
ไปคิวไปที่เราเลยพุ่งเยอะกันไป
ไฟแดงไม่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 อยู่แล้ว
เซฟตี้หน่อย
วิ่งตลอดอะ
กลัวอะไรวะ
กินได้กูพวกกูแค่เดินได้อย่างเดียว
เข้าไปข้างในนี่โดนหลายทีนะ
เอออย่าไปพูดอย่างนั้นสิแหมมึงนี่
หนึ่งตัวต่อยได้แค่ทีเดียวเอง
ใช่มันตายแล้วเนาะ
เออ
อ่ะก็
เอาโซเอาเนี่ยโซนี่วิ่งหนี
ให้กันจุงอ่ะให้ให้กันให้กัน
อย่าไปยุ่งดิไปสีเดิมมาของเขา
เออ
เอา
โอ้ชิมจุงโอ้ที่เจมอ่ะน้ำเพื่อยังไม่เห็น
ฮัลโหลบ้านมีจับเปื่อยหัวจะดูชิบหายเลยหามจับเปื่อยแล้วบ้านยังไงเลยไงยะถึงนิ้วแล้วอู้เอาไม่ได้เลยดูมีจับเปื่อยแล้วมันเอาไล่เนาะก็อยู่ตรงนี้ไง
哎呦，จัดการให้มันมันนี่สิภาษาแต่เรา
เฮ้ยเจ้าเผากล้องไปถับบังเอาหรอเนี่ยเขาตั้งกล้องอยู่เนี่ย
ภาษาแต่เรา
เอาลงมือเลยเร็ว
ภาษาแต่เรา
เอาหนุ่มมาใจอะให้เราบอกเสีย
ภาษาแต่เรา
เออชอนชอนได้ซื้อตัวแล้ว
ทำไมไม่เอาใส่ตัวนี้
ไม่ได้กินเลยเขาเอาข้าวแต่เช้าเนาะ
เธอน้ำมาเซตเตียวเหรอเลย
อาโล
ก็ดูชอย
ว่ามันบินได้ไง
มาเปลืองพื้นที่น่ะ
พวกกูแค่เดินได้
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้อย่างนั้นเลย
เตี้ยมึงก็ยังไม่ได้ได้การซื้อตัวไม่ใช่เหรอ
หนึ่งสองสามสี่
ใครซื้อตัววะ
มันเอาไปอ่านยังไงมึงอ่ะ
ข้อใหญ่ไหม เชี่ยวแล้ว
ดูปอช่วยมา
เราบอกอย่าเจอแล้ว
ก้าวก็
ฮะ
ไม่เจอแล้วเราบอกอย่าเจอแล้ว
มกก้าวก็อยู่เหรอ อยู่ระบาดยี่ดู
ไม่รู้อ่ะ
น่าใช่ ก็ใช้กระกอก็ระบาดมันไม่ข้าวก็ระบาด
เดี๋ยวจะมาดูอ่ะเนาะ
ดีใจมึงแล้วสิ หลับไม่นอนคนนี้มึง
ถ้าไงอยู่นกูอยู่นี่
ดูหน้าดิหลอกนี่เหี้ย
น้องน้องอยู่ก็น้องมึงอยู่นี่ไม่เห็นเหรอ
เรื่องอะไรอยู่ไกลเปี้ย
แม่จะมาต่อยกูเลย
เหี้ยมันนอนจนเป็นอะไรหมดแล้วไอ้เหี้ย
ประมาณนี้
เธอกูอะไรชนแล้ว
มันสวยนี่ ถ้าเป็นที่นี่ไม่ได้ไหนนี่มาเต็งอ่ะกันที่นี่
หนอถ้าคุกานี่นี่หนอ
อืม
ต้นของที่ว่านี่ไปดูรูยังไม่ได้เลย
กำลังจะออกมาแล้ว
ยายังอ่ะจีด้ามันไม่มันไม่ค่อยดุ
โอ้โห โอ้มาขอจริงอ่ะ
น่าจะนานแล้วอ่ะพี่ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ
พี่นี่ไม่กลัวตายนะ
มาขอยี่มึงก็ผ่านเลยมามาเลยผ่านเลยไอ้ยี่ยี่ยี่เมีย
เอออยู่นะอยู่ไหน
บอลังบอลังบอลังหาต่อยกูกูกูเดินกูกูไม่ได้ท้าอะไรมึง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 ต้องไม่ต้อง มาต่อยกู
มามันตาย
กูเด้อไอ้เหี้ยไอ้สักไอ้เหี้ย นี่เด้อนะพึ่งนะพึ่งเอาเอากะละมังกะละมังมึงค่อย
เรามือได้จ่อผู้สาหารไม่เนี่ย
เดี๋ยวแม่มันเหมียว
โอ้
เอาเดี๋ยวรอ
อืมได้บอกว่า
เชี่ย
เฮ้ย เอาหนีทำไมอ่ะ
ไม่ใช่พี่ฉลาดเจพี่ฉลาด
ฮะ
มันไม่ดู
เฮ้
เราไม่ได้ทำอะไรเราขอกินอย่างเดียวนี่
โอ้โหโคตรเยอะ
ฮัลโหล这个我们这个朋友对没有？
มาเปิดไว้ดูดู
反个。
เอ้ยมาดูปี ปีแล้ว โคตรใหญ่หนูเนี่ย
我头哪面上？
เฮลบอกเลยเฮลเฮลเฮล
คนจะแถวอะไรแล้วกันหรอหลายมุมเลยกัน
ให้ ให้ฟังเสียงผึ้งไง
เนี่ย
โอ้
เอาเดี๋ยวอยู่ห้องจังหวัดเลยเสียหรอ เนี่ยหรอ
น้
เนี่ยเอาไงเนี่ยเปิดแต่น้องเอาเดี๋ยว
มาเงี้ยอาการเงี้ยปะ
นี่เรา
เราดูจนนู้นบิเด็ดที่เราหนุ่ม
โอ้มังอาชีมังอาชีกว่า
เดี๋ยวนี่มันเท่าไหร่แบบเดียว
กูว่ากูไม่เอาดีกว่า มาไง
เออตัวอยู่หัวเลยหลังวะ
是吧？
ยังมาไม่รู้เลย
ยังมาบ้างเลยเจ๊
ลางอยู่กันน่ะมาบ้างมา
นี่เนี่ย
我有
คนนี้ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
ดำหมดเลย
น่าจะเอาตอนนั้นเนาะ
นี่มีน้ำผึ้งสักหยด
เอาเลย
ลิงไปดูนู่นดิ
แมลงสาบเยอะนี่
แมลงสาบ
เออ
表嘛中啊表面的
เดือนห้าเงี้ยน้ำมาไม่
ป้าเลยพองกงไงเบีย
ประมาณเดือนห้า
ไอ้ก็เอาใช่
เนี่ยมีเยอะอยู่เนี่ยเนี่ยแต่ว่านานแล้วไง
อายุมอสือ
แผ่นนี้เยอะเลยเนาะ
โคตรเยอะ
โอ้ย
我几毛你个
อ่ะแพ้วงาที่มึงมึงอ่ะยุ่ง
คือก็มาเอา
ก็เดี๋ยวน่วงอ่ะแต่ครับเดี๋ยวน่วงยังไง
อืม
เอาเนี่ยเอาแผ่นอะไรมาใส่เนาะ
น่าจะไว้ถึงเดือนห้า
มีอยู่เนี่ยมีอยู่ในแผ่น
อ๋อให้หมดเลย
มันไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ยถ้าไว้ถึงเดือนห้านี่มันน่าจะเอาน้ำผึ้งมาใส่
มันเร็วไปหน่อยเนาะ
也没个衣服比掉那多这个。
เนี่ยยังเหลืออยู่
ของรอบที่แล้วตอนนั้นนี่มันออกหมดแล้ว
กระโดดถุงแพ้เพื่อแห่นั่นแต่ที่นี่นี่ของดีอย่างเดียวเว้ยที่นี่ของดีอย่างเดียวอ่ะ
ของดีของดี
นี่ของดีโอ้โหนี่เรานี่ของจริงกูบอกแล้วที่แย่ไว้อ่ะมันเยอะเกินแล้ว
มังอ่ะถุงมังของแต่งอ่ะ
น้ำมันเนี่ยอ๋อ
แบบอยู่มั่งมึง
อืม เดี๋ยวโดนต่อย เหี้ยไก่
วันนี้ก็กำลังดีเนี่ย
ดาราดารา
อยู่เยอะ
ไม่มันอยู่เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวมาไง
ชู
โอ๊ยระวัง
อันนี้ก็ไม่ค่อยมีจ้ะแต่ว่ามันมีมากกว่าแบบเดียวเนาะ
น้ำก็เยอะกว่าอีก
น่าจะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่ะ
เป็นสีสันแก่ช่องนะฮะ
มันไลฟ์สดหรือว่ามันอะไรวะ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดไลฟ์สดเหี้ยอะไรถ่ายวิดีโอ
เป็นสีสันแก่ช่องนะฮะ
อะไรนะ
ช่องช่องอันไต่สตอมี่
เป็นสีสันกับช่องนะฮะ
คุงคุงกับคุงคุงไม่ออกครับ